สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาราคา 1,500 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีปลายทางนะครับก็จะเป็นที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ ส่วนลูกค้าบางกลุ่มเขาก็ยังนิยมใช้เป็นที่ล็อกท่อเป็น PVC อยู่นะครับก็มีนะครับถ้าไม่ต้องการที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสก็สั่งเปลี่ยนเป็น PVC ได้นะครับเพราะว่า PVC มันจะหนึ่งเลยมันจะใช้งานง่ายกว่านะครับ ก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับ ตัว PVC เนี่ยมันจะ ไล่สายมาแล้วก็ให้ตึงแล้วก็บีบเข้านะครับมันจะพอดีเลยนะครับส่วนที่ล็อกท่อสแตนเลสนะครับมันจะต้องปล่อยสายให้หย่อนก่อนนะครับเพื่อลากกระบอกออกมาและเสียบเข้าไปนะครับพอเสียบเข้าไปแล้วเราก็จะต้องมาหมุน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 เพื่อตึงนะครับมันก็จะใช้งานง่ายยากกว่าตัว PVC นะครับ เพราะว่า มันต้องตึงนะครับ ลูกค้าบางกลุ่มก็เลยยังต้องการใช้ PVC อยู่เขาก็สั่งกันมานะครับส่วนทั่วไปนะครับ ก็จะใส่ให้เป็นตัวนี้ไปเลยนะครับเป็นตัวสแตนเลสนะครับนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ เป็นงานไม้ป่านะครับก็คือไม้กฐินณรงค์กับไม้กฐินเทพา2ไม้นะครับเนื้อไม้จะเหมือนกันนะครับ ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ มีเซฟนะครับ มีระบบสปริงภายในเซฟนะครับป้องกันเซฟตกเองนะครับเวลา ปืนกระแทกหรือว่าเราตั้งปืนขึ้นมันจะไม่ตกเองนะครับแต่ว่ามันจะปิดง่ายเปิดง่ายนะครับเซฟเนี่ยครับ เบามากนะครับเนี่ยครับ นะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับใช้กันไปเลยนะครับสึกหรอตอนไหนมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับเราซ่อมให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับฟรีเหมือนกันนะครับนะครับเรื่องระบบไกผมรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ นี่ครับเป็นงานไม้ป่าทำสีดำด้านนะครับมันก็จะออกประมาณนี้ครับมันๆนะครับ นะครับ ทรงกำคอนะครับ 1,500 บาทส่งฟรีปลายทางนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดลูกดอก1ลูกยาง1ชุดตามที่เห็นเลยนะครับตามตัวอย่างนะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับตามนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็2ช่องทางนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้เลยนะครับติดต่อมาได้2ช่องทางนี้นะครับแล้วก็การสั่งซื้อนะครับแจ้งราคาเต็มมาเลยนะครับตัว 1,500 ก็คือต้องบอกว่า 1,500 เลยนะครับ อย่าไปประมาณ 1,400 1,500 อย่างเงี้ยโทรมาจะมาบอกว่าประมาณ 1,400 1,500 ครับอย่างเงี้ยมัน จะไม่รู้นะครับเราจะไม่รู้นะครับแอดมินเราจะไม่รู้ว่าเป็นปืนรุ่นไหนนะครับเพราะว่าปืนเราราคาไม่เหมือนกันนะครับต้องบอกราคาเต็มของปืนแต่ละรุ่นมาเลยนะครับถ้าต้องการตัว 1,500 ก็แจ้งมาว่า 1,500 นะครับ เราจะรู้ทันทีนะครับว่าตัว 1,500 คือปืนรุ่นไหนนะครับ นี่ครับ 1,500 บาทส่งฟรีปลายทางเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอการใช้งานกันครับ สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาทดสอบปืนยิงปลาราคาถูกนะครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีปลายทางด้วยนะครับเป็นราง K1 นะครับเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับเราผลักลูกดอกเข้ามาชนนะครับแล้วก็กดตรงนี้ช่วยนะครับนี่ครับในการล็อกนะครับหรือว่าเราจะดึงเข้าเลยก็ได้นะครับแบบลูกดอกปกตินะครับจับตรงนี้อย่างนี้แล้วก็ดึงเข้าก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าในกรณีที่เงี่ยงมันสั้นเราก็ผลักเข้ามาให้มันชนป๊อกตรงหน้าไกนะครับชนให้มันชนก่อนนะครับแล้วก็กดตรงนี้ลงไปนะครับเนี่ยครับมันก็จะดึงลูกดอกเข้านะครับ safe นะครับมีระบบสปริงภายในป้องกัน safe ตกนะครับ safe ปลดง่ายปิดง่ายนะครับนี่ครับ เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ ราง K1 นะครับ นี่ครับจะมีรูรับเชือกตรงนี้นะครับ จะมีความปลอดภัยนะครับเชือกจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับแล้วก็ฝังตัวในรางเลยนะครับ เวลาเรายิงเชือกมันก็จะคลายตัวไปข้างหน้าหมดนะครับมันจะไม่กระเด็นกระดอนขึ้นมาพันกับยางนะครับเพราะว่าเชือกมันจะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนนะครับ เหมือนรางรุ่นก่อนๆนะครับที่ผมเอา เชือกพาดไว้ตรงปีกนะครับเวลายิงไปแล้วมันจะ มีจังหวะที่เชือกมันหย่อนนะครับพอลูกดอกมาถึงตรงนี้นะครับเชือกมันหย่อนแล้วมันจะพันกับยางนะครับมันก็จะขาดทิ้งนะครับ สาเหตุที่เรารู้นะครับเพราะว่าผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับรางรุ่นก่อนๆผมยิงตลอดมันก็มีจังหวะที่มันขาดนะครับจังหวะที่มันขาดเราก็จะเห็นว่าเชือกมันจะมาบาดตรงนี้นะครับมันพันแล้วก็มันบาดนะครับแล้วมันก็กระชากลูกดอกขาดทิ้งไปนะครับถ้าเราใส่สายไม่ใหญ่นะครับ บางคนไปเล่นสาย200ปอนด์อย่างนี้นะครับก็มีโอกาสกระเด็นกลับมาใส่ตัวเราได้นะครับ ส่วนรางรุ่นนี้ก็ปลอดภัย 100% นะครับจะใส่สายใหญ่เท่าไหร่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับใส่ไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางแน่นอน 100% นะครับเพราะว่ามันฝังอยู่ในรางเลยนะครับเชือก นะครับปลอดภัย 100% นะครับ 1,500 บาทนะครับจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็จะมี ไกกล่อง Easy Lock Stainless เนี่ยผมรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับลูกดอก1ลูกนะครับ ยาง1ชุดตามตัวอย่างนะครับอันนี้คือยางเก่าที่ผมเอามาใช้ทดสอบนะครับ ไอ้ที่ ให้ลูกค้าไปก็จะเป็นยางใหม่นะครับอันนี้คือตัวอย่างให้เฉยนะครับยาง1ชุดแบบนี้นะครับท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดแบบนี้นะครับ แถมมาให้1ชุดครบชุดพร้อมยิงตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ ปีกค้างคาวนะครับลืมไปปีกค้างคาวเป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ มาครับ เอาที่ใช้ทดสอบนะครับความแม่นยำก็จะเป็น เป้าขวดกระป๋องน้ำอัดลมนะครับผมจะยิงใส่ตรงตูดนะครับ ไม่ได้ยิงใส่ขวดเลยนะครับดูนะครับมันจะมีรอยบุบตรงนี้นะครับ รอยบุบตรงนี้ผมจะเอาไว้ข้างบนนะครับ มาดูกันว่ามันจะเข้ากลางไหมหรือว่ามันจะขึ้นบนลงล่างออกซ้ายออกขวาครับมาดูกันครับเพราะว่า เราจะรู้นะครับเราบีบตรงนี้ไว้ให้มันบุบนะครับมาดูนะครับ ระยะสักประมาณ10 ก้าวยาวๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 9นะครับ รวมกับที่ ยืนไม่ถึงกระป๋องก็ประมาณ12 ก้าวนะครับยาวๆนะครับ ประมาณ10กว่าเมตรนะครับ14-15 เมตรได้ มาดูนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับรอยบุบที่บุบไว้นะครับ ก็ เนี่ยครับเกือบกลางนะครับ นี่ครับรอยฉีกมาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเกือบกลางนะครับ ลงต่ำนิดนึงนะครับ ระยะ10กว่าเมตรนะครับ ผมยิงแบบ ไม่ได้เผื่อนะครับเนี่ยครับ นี่ครับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ 1500 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ได้ครบชุดพร้อมยิงเลยนะครับ ฝากกันไปด้วยครับ